มาจับปูกันครับ โอ้ขาหักเลยอ่ะ
คนอนุญาตเล่งตายเนาะผมเล่งตายผู้ตาย
ร้อยแรงอะ
อร่อยไงเรื่องไง
ร้อยแรง ต้องใช้ตีนเหยียบเลยเหรอพี่
ตีเหยียบ
มันต้องมีอะไรติดมาบ้างอ่ะ
มันต้องมีอะไรติดมันมาบ้างนะ นั่นไงอะไรอ่ะ นุ่มมากจริงๆแล้วแบบ
โอเคครับพี่
หวานเจี๊ยบไม่เกินคำว่าใช้ได้อร่อยมากปูดำ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับทุกคนตอนนี้นะครับบอลอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับเพิ่งแลนลงมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะครั้งนี้นะครับไม่ได้มารีวิวอาหารแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปแน่นอนนะครับทุกคนว่าเรานะครับจะไปตามล่าหาวัตถุดิบของดีของท้องถิ่นในจังหวัดกระบี่นั่นเองนะครับซึ่งการตามล่าหาวัตถุดิบครั้งนี้นะครับบอลได้รับเชิญจากจังหวัดกระบี่นะครับร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่และสมาคมร้านอาหารจังหวัดกระบี่ครับซึ่งเขานะครับจัดโครงการกระบี่ Gastronomy Route นะครับเส้นทางสายกินเต็มอิ่มด้วยความอร่อยนะครับรอดูได้เลยนะครับว่าวัตถุดิบลับๆเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับทุกคนก่อนอื่นนะขอไปเอารถที่จองไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปโรงแรมก่อนครับเจอกัน ตอนนี้นะครับบอลก็อยู่ที่ท่าเทียบเรือเจ้าฟ้าแล้วนะครับทุกคนและวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะครับก็คือ
เสียงเหมือนรายการมาสเตอร์เชฟ
อ๋อขอโทษครับไม่ใช่และวัตถุดิบลับของเราในวันนี้นะครับทุกคน
คือ เอาขลังเนี่ยเข้ามา
อ๋อโอเคขอโทษครับ
ติดหัวขาด
และวัตถุดิบลับของเราในวันนี้นะฮะก็คือข้างหลังนั่นเลยเห็นไหมครับนั่นก็คือปูดำหรือปูทะเลนั่นเองทุกคนแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนแบบจำลองของจริงเนี่ยก็คือต้องไปจับในป่าชายเลนที่เขามีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับซึ่งเนื้อปูเนี่ยจะค่อนข้างมีรสชาติหวานไม่เหม็นโคลนเลยแล้วปูดำที่นี่นะถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักของจังหวัดกระบี่เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตามหาปูดำกันครับตอนนี้ก็ พร้อมขึ้นเรือมากๆแล้วฮะ ไปครับทุกคนเราไปลงเรือกันครับไปลำนู้นเหรอพี่ ไปยังไงฮะอ๋อขึ้นนี่เหรอครับได้ครับ ข้างหน้าก็คือเหมือน รูปปลาวาฬเลยทุกคนดูดินี่เดี๋ยวแพนให้ดูตรงนั้นอะ เหมือนเป็นแบบหัวปลาวาฬที่แบบขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวผมต้องไปกับพี่เหรอ
ครับผม
อ๋อพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อดำ
พี่ดำ
ชื่อดำชื่อดำ
อ๋อเรือแดงใช่
เรือสีแดง
แดงดำแดงดำไปพี่จะพาผมไปจับปูฮะ
ไปจับปู
เขาจับกันแบบร้อนๆอย่างนี้เลยเหรอพี่ปกติอะ
จับแบบสดๆเลย
จริงเหรอ
ร้อนๆเวลาหน้าฝนก็จับแบบเปียกๆ
แล้ว เหรอแล้วมันกัดไหมพี่ปกติมีวิธีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปนั่งคุยกับพี่ดีกว่า
ครับผม
ฮะ มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
หมวกเพื่อก็คุ้มเราจะเรียกเล็กกันเลย
เป็นตัวดิ อะไรพี่เหมือนกัน
เดี๋ยวมาเล็กกันมาม่วง
แปลว่าอะไร
เลขกันเลขกัน
แลกกัน
เปลี่ยนกัน
ไม่เอาไม่เอา นี่ใช้ครั้งแรกเลย
คนอย่าเล่นตายเนาะผมเล่นตายผู้ตาย
ได้ฟังออก
ได้ค่ะ
พอได้ ร้อยแรงอะ
ร่อยแรงเรื่องไง
ร้อยแรงนี่
ร่อยแรงเรื่องไง
ไปครับ
ลงเรือได้เลย
ไปละ
เจอกันครับ
เจอกันครับ
พ่อหนุ่ม
อุ้ย นั่งไงอะพี่
นั่ง
นั่งนี้เหรอ
ครับผม
ไปละ
ชิว
บ๊ายบายเจอกันนะ จับปูก่อน
ไปจับปูไปจับปู
แล้วพี่ไม่ตัดเครื่องอ่ะพายเหรอ
พายแบบนี้เนี่ยๆ
เราต้องไปเงียบๆอ๋อแล้วเรือใหญ่เข้ามาได้ปะ
ไม่ได้
เข้าไม่ได้อ๋อพี่บอลกับพี่ทิงไปไม่ได้
ใช่
ใช่ก็คือบอลไปคนเดียว
ฝากด้วยนะ
ได้เลยฝากเก็บฟุตอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ว่ายน้ำมาเฮียว่ายน้ำมา เดี๋ยวเอาปูมาฝากเด้อ เฮ้ยเด้อนี่มันภาค อีสานนะ ถ้าแหล่งใต้ต้องบอกว่าอะไรพี่
เดี๋ยวปูมาฝาก
แค่นี้
ครับผม
อ๋อ เนี่ยถึงแล้วเหรอเอ้าโอ้อยู่ตั้งนานเอาถึงแล้วนี่ตรงนี้เหรอครับนี่ที่เราปักไว้เนี่ยเหรอพี่ อ๋อปักไว้ตอนเช้า
ปักไว้ตอนน้ำแห้ง
น้ำแห้งอ่ะ
นี้น้ำคือ
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นกัน
แล้วนี่คือเราต้องทำยังไงต่อ
ดึงขึ้นมาได้เลยครับผม
ดึงขึ้นมาแล้วปูอยู่ในนี้เหรอ
ผมว่าน่าจะเพราะว่ามันจะม้วนๆอยู่
อ๋อมันจะสั่นๆอยู่เงี้ยเหรอฮะ
คือปูมันเข้ามากินเราจะใส่เงี้ยวใน
ใส่เหยื่อลงไป
ใส่เงี้ยวใน
อ๋อ ผมลองดึงได้ไหม
ดึงได้เลยครับ
ดึงได้เหรอ โอเคนี่ นี่ไงมาแล้ว นี่เลยเอาได้สองตัว นี่ปูดำ
ปูเนื้อ
ปูเนื้อ
3 ขีด
3 ขีดนี่แล้วนี่พี่ปักไว้กี่อันเนี่ย
ปักไว้วันนี้ก็ประมาณ30
30
ครับผม
โอ้ก็ได้ถ้าสมมุติ30คูณ2ก็ง่ายๆอาจจะได้สักประมาณ
บางโลก็ไม่มี
บางอันก็ไม่มีต้องลุ้นเอา
ก็ไม่มี
อ๋อนี่น้อง ได้มาแล้ว2ตัวครับผม
เก่งมาก
โอ้ยจับได้เลยเหรอ
จับได้เลย
มันไม่ดุเหรอจับยังไง
อันเลยต่อต้องมีวิธีจับ
อ๋อต้องกดน้ำอุ้ยมันดุมากเลยนะเนี่ยโอ้ ต้องทำยังไงอ่ะกดไว้อย่างนี้เหรอพี่
กดไว้
อ๋อกดไว้
กดหลังมันไว้
กดหลังมัน
อีกตัวให้บอนเน่จับมาพี่
ไม่เอาต้องใช้ตีนเหยียบเลยเหรอพี่
ตีนเหยียบ
ไม่งั้นมันอันตรายใช่ไหม
อันตราย
เคยโดนหนีบไหม
เคยโดน
เจ็บไหม
ก็เลือดออกอยู่
โอ้ ต้องมัดไว้นะ
มัดไว้
ปูดำอยู่ในน้ำแข็งให้ผมถือเหรอ
ครับผม
โอเคมาเนี่ยได้แล้วนะครับตัวแรก นี่น้อง
ไปจับปูเลยครับ
แข่งเรือแข่งได้
ดูด้วยเรือเล็กกับเรือใหญ่จะมาสู้ได้ไง
เกิดอะไรขึ้นพ่อหนุ่ม
อะไรนะ
เกิดอะไรขึ้น
พี่เขาบอกว่าผมพายเองดีกว่า
เออ
นี้เรากำลังจะไปไหนพี่ดำ อีกลูกหนึ่ง ไอ้เครื่องมืออันนี้เรียกว่าอะไร
ใส่
ไซ ไซหนึ่งเคยได้เยอะสุดกี่ตัวพี่
ก็ประมาณสัก
10ถึงไหม
3 ตัวไม่
3เองเหรอไม่มีอ่ะ10ไม่มี
ครับผม ไม่มี
โหขาหักเลยอ่ะ นั่นน่ะอันนั้นลายกล้ามเหรอ แสดงว่าตัวนู้นดุมาก
ดุมาก
ใช่ไหมตัวนั้นอ่ะ
ครับผม
ประมาณนี้นะวิธีการจับปูดำนะครับทุกคนพี่เขาก็จะทิ้งไอตัวไซเนี่ยไว้ตั้งแต่6 โมงเช้าถูกไหม
ครับผมน้ำแห้งน้ำแห้ง
ประมาณ6 โมงเช้าน้ำแห้ง
ไม่มีน้ำมาปัก
ไม่มีน้ำแล้วก็ผ่านไปประมาณ 3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงประมาณเนี้ยถึงจะมาเก็บแบบนี้หรือว่าอาจจะทิ้งข้ามวันก็ได้
มาเก็บ ทิ้งงำวันกลับบ้านเลย
ยิ่งนานยิ่งดีเกี่ยวไหมพี่
ครับดีดียิ่งนานคือ
ยิ่งนานยิ่งดีสรุปเราได้วัตถุดิบแรกมาแล้วนะครับทุกคนนี่เป็นปูดำนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อหรือว่าเป็นวัตถุดิบหลักของกระบี่เลยใช่ไหมพี่ดำพี่เขาบอกว่าอันนี้นะฮะก็จะตัวเนี้ยสมบูรณ์แบบ
ครับผม
ถูกไหมตัวเนี้ยเห็นป่ะกล้ามหายไปหนึ่งตัวถ้าดูดีๆกล้ามอยู่นู่นคือเขาสู้กันเพื่อแย่งอาหาร
เพราะ อ๋อ
อ๋อ
ใช่เขาอยากได้แค่ตัวเดียวเพราะว่าจะได้แบบสมบูรณ์แบบอันนี้เห็นป่ะกล้ามหัก
อ๋อมันสู้กันจน
มันสู้กันจนกล้ามหักคือตัวเนี้ยดุมากเนี่ยพอกล้ามหักปุ๊บกลายเป็นตีเป็นปูราคาตัวเล็กเลยราคาหายไปครึ่งเดียวเลย
โอ้เพราะมันไม่สมบูรณ์
ใช่พี่เขาก็เลยอยากได้แค่ตัวเดียวเนี่ยนะฮะวิถีชีวิตนะครับทุกคนไป ตอนนี้นะครับเรากำลังขับรถไปที่ชุมชนบ้านแหลมหินนะครับทุกคนซึ่ง ไกลจากตรงที่เราจับปูมาหรือว่าแถวโรงแรมเราเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งซึ่งแบบเรากำลังจะไปหาวัตถุดิบหลักนะครับวัตถุดิบที่2นะครับนั่นก็คือปลาทรายนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าปลาเห็ดโคนกันนะฮะก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อที่นี่เหมือนกันซึ่งทุกคนน่าจะคุ้นหูหรือว่าแบบเคยชิมอยู่แล้วนะครับในเมนูปลาทรายทอดกระเทียมปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมหรือว่าปลาทรายขมิ้น ซึ่งรสชาติมันก็จะอร่อยอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าเป็นปลาเนื้อขาวนะทุกคนแล้วก็เขาจะอยู่ตามพื้นที่ชายฝั่งที่เป็นทราย เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการจับกันครับ Let's go ผมอยากจะไปจับอย่างเงี้ยมันต้องไปที่ไหนฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นครับ
แต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว
ไปได้ครับแต่ร้อนนิดนึงมีคลื่นนิดนึงไหวไหมเมาเรือไหมครับ
อ๋อ ไม่เมา ไปได้ลุยเลยเปล่าพี่เป็นคนพาผมไปฮะ
เดี๋ยวให้บังพาไป
ให้บังพาไป ลุยฮะ สู้ร้อนไม่กลัวครับกลัวไม่ได้กินนี่ของกินสำคัญกว่าพร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมครับ
พร้อมมากครับทางนี้อุ้ยทางนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราลงเรือกันครับ ตอนนี้นะครับกำลังนั่งเรืออ้อมตรงแหลมตรงนี้ไปนะครับไปอีกเพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าแหล่งวัตถุดิบของเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งฮะก็คือทะเลจะอยู่สองฝั่งเลย ตรงนี้มีหมดเลยเหรอ
มี
แล้วเวลาจับต้องทำไงครับเหวี่ยงแหครับ
ขั้นตอนแรกคือเราจะเอาอวนตัวนี้ลงแล้วก็นั่งรอประมาณสัก20 นาที
รอระยะเวลาครับแล้วเดี๋ยวกลับมา ตอนนี้เป็นกัปตันวันพีซนะครับ
ลูฟี่เหรอ
20 minutes later.
เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการของเรากันดีกว่าฮะว่าจะได้ หรือจะไม่ได้เลยหรือจะ
มันต้องมีอะไรติดมาบ้างอ่ะ
มันต้องมีอะไรติดมาบ้างนะ
ดึงเลย
ไปเลยนะ
สักตัวก็ยังดี
นั่นไง เนี่ยอะไรอ่ะใครปลาทรายได้แล้วได้แล้วเว้ย
เป็นไงพ่อหนุ่ม
ก็ได้เห็นว่าวิธีการหาปลาแล้วก็ ปลาติดอวนแล้วเวลาดึงออกอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นยังไงนะครับก็ next step เจอกันที่ร้านอาหารครับทุกคนหลังจากที่เราตื่นเช้าไปจับปลาจับปูกันนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปร้านอาหารที่ชื่อว่าแลเลกริลนะครับก็เป็นร้านที่เป็นอันดับหนึ่งของอ่าวนางเลยก็ว่าได้นะครับการันตีด้วย Trip Advisor 5 ปีซ้อนนะครับวัตถุดิบหลักของเรา2อย่างนะครับก็คือปูดำกับปลาทรายนะครับเดี๋ยวดูว่าเชฟนะครับจะ create เมนูอะไรให้เราทานครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยครับ เราก็ขึ้นมาถึงร้านอาหารแล้วครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าต้องนั่งรถของร้านเขาขึ้นไปอีกนะครับไป ข้างบนมันอ๋อพูดกับเขาไม่ได้ อ๋อถึงแล้วนี่ถึงร้านแล้วดูดีมากโหวิวสวยจัด นี่ถึงแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ ไปครับลงครับ ได้ครับนี่บรรยากาศร้านนะครับทุกคนโหดูชิลมาก การตกแต่งข้างบนเนี้ยก็คือเหมือนอยู่ใต้ทะเลเลยนะฮะทุกคนนี่ แล้วก็วิวนะครับคือโหวิวสวยมากตรงนู้นนะครับแต่เขาบอกว่าจะสวยกว่านี้อีกหลังพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงฮะเราอยู่รอถ่ายให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนครับ อันนี้นะครับเป็นปูดำผัดซอสพริกมะนาวครับทุกคนน่ากินมากกล้ามเขาต้องหวานมากแน่ๆนะฮะ แต่น่าจะอมเปรี้ยวหน่อยๆกล้ามใหญ่มากคือ บอกเลยว่าหิวมากนะครับพอทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลยรอมากินปูดำนะครับ อร่อยมากทุกคน รสชาติคือดีมากที่สำคัญหลักๆเลยคือดูเนื้อปูดิทุกคนโอ้โหนุ่มมากจริงๆแล้วแบบ
ลงไปรับเลย
หวานเจี๊ยบ ดีสุดๆอร่อยมาก
ใช้ได้เลยใช่ไหม
ไม่เกินคำว่าใช้ได้อร่อยมากปูดำ อร่อยมากทุกคน
อันนี้คือหนึ่งตัวเท่านั้นนะ
นี่หนึ่งตัวเดียวเองเหรอ ได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ไงพี่
โอ้โหนี่ใหญ่มาก
ก็เท่ากับตัวที่บอนเน่จับ
มันว่าวัตถุดิบดีแล้วอะเอาไปทำอะไรก็อร่อย พอกินพริกเข้าไปนะมันแบบเพิ่มความเผ็ด
แบบมีมิติอย่างเงี้ย
มิตินะนี่แค่เมนูเดียวก็จะกรี๊ดแล้วนะ กินปูให้คุ้มนะทุกคนเพราะว่า ปูเนี่ยกว่าจะจับมาได้นะฮะกว่าจะหามาได้
เรารู้ขึ้นแล้วเนี่ย
รู้ซึ้งเลย ผัดพริกมะนาวแต่ว่าได้กลิ่นมะนาวแบบเบาๆเลยนึกออกไหมเป็นพริกแล้วก็เหมือนสไตล์แบบเปรี้ยวหวานอ่ะ
อ่า อ่า
ลงตัวมาก ปลาทรายทอดซอสเทริยากินะครับอันนี้ก็เป็นเมนูอื่นที่วันสั่งมานะแต่ว่าเราเน้นปูกับปลานะครับซึ่งใครนะครับที่แบบไม่ได้มาร้านนี้ใช่ไหมแต่ว่าอยากกินวัตถุดิบทั้งปูดำแล้วก็ปลาทรายนะสามารถหากินตามร้านอาหารในกระบี่ได้หมดเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวนะ
ไปแล้วหัวเดี๋ยวกินให้อีกตัวก็ กินได้ตัว ซอสเทริยากิก็คล้ายๆแบบทอดน้ำปลาธรรมดา
ครับผม
ไม่ได้เทริยากิแบบ feel ญี่ปุ่นขนาดนั้น
อื ม
แต่ว่า เนื้อปลา ขาวมาก แล้วก็เพราะมันเป็นปลาตัวไม่ได้ใหญ่มากรสชาติค่อนข้างซึมซับแบบเครื่องปรุงดีนึกออกป่ะแล้วก็กินง่ายอ่ะ อร่อยด้วยกรอบด้วยโอ้ดูดิดึงง่ายมากเนื้อปลาทรายอร่อยมาก อร่อยมากเนื้อมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนาะ
มันบอกเลยว่าถ้าใครนะครับได้มากระบี่แล้วต้องหา2วัตถุดิบนี้กินนะครับบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับมาต่อกันที่หมึกผัดไข่เค็มดีกว่าทุกคนนี่อันนี้จะเป็นเหมือนแบบไข่เค็มที่แบบค่อนข้างแห้งๆไม่ได้ผัดแบบเปียกมีน้ำเยอะ หมึกสดมากเด้งมากแล้วก็ไข่เค็มแบบดีอะชอบไข่เค็มแบบนี้กินของแห้งมาเยอะกินน้ำนี้บ้างเป็นต้มกะทิใบเหลียงนะครับใส่กุ้งด้วยนี่ รสชาติอะ ทำออกมา คล้ายๆเป็นแบบหลน แต่ว่าเป็นหลนที่ซดได้
อืม
แต่แบบซดแบบทุกคำอะไรเงี้ยอาจจะไม่ไหวราดแนะนำให้ราดดีกว่ามาต่อที่หมูฮ้องนะครับนี่ ตรงสามชั้นคือนุ่มมาก ละลายไปเลยในปากอร่อยครับหมูฮ้องที่นี่อร่อยเลยมา ต่อที่เมนูท้ายสุดของเราดีกว่านะครับกุ้งแม่น้ำทอดเกลือนะครับทุกคน ใหญ่มากกุ้งตัวใหญ่มากนะฮะ โอ้โหมันโหดมาก เข้มข้นสุดๆปอกเปลือกให้แล้วด้วย Very good ดีมากอร่อยมากกุ้งตัวใหญ่มากแน่นมากขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคน โหทุกคนบอกเลยว่าวันนี้ใช้ชีวิตคุ้มมากแล้วก็สนุกมากๆนะครับได้ไปแบบจับปูจับปลาได้รู้วิธีการหาวัตถุดิบหลักเพื่อมาทำอาหารนะครับที่จังหวัดกระบี่นั่นเองนะครับและถ้าใครนะครับอดใจรอไม่ไหวนะครับบอลแนะนำให้มางานนี้เลยครับเส้นทางสายกินเต็มอิ่มด้วยความอร่อยกระบี่ Gastronomy Route นะครับตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับณลานประติมากรรมปูดำนะครับกับเทศกาลอาหารและวัตถุดิบอันทรงคุณค่าจังหวัดกระบี่ครับร่วมกับ 35 ร้านดังนะครับที่ขนทัพกันมาแบบแน่นๆจุกๆเลยบอลบอกเลยนะฮะว่าห้ามพลาดครับและที่สำคัญนะครับบอลต้องขอบคุณทางจังหวัดกระบี่นะครับร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่นะครับและสมาคมร้านอาหารจังหวัดกระบี่นะครับที่ชวนบอลมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสนุกมากจริงๆครับทุกคนถ้าใครนะครับชอบคลิปลุยๆแบบนี้นะครับบอลบอกเลยว่าต้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งเยอะๆนะครับแล้วใครอยากให้บอลไปที่ไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย